สวัสดีค่ะ นานาชานอนชนบทนอร์เวย์ค่ะ วันนี้เราเป็นวันเสาร์ เสาร์ที่ห้านะคะ มิถุนายนอยู่บ้านกันค่ะ
Yes, endelig kan du spise.
ช่วงเช้า มากินข้าวอาหารเช้ากันแล้ว ก็นั่งเล่นก่อนพอดี วันนี้อากาศมีฝนตกช่วงเช้านิดๆ
Spis. Spise mer? Ja, flink.
คุณลูกชายกำลังเล่นกับกระต่ายของเขา
Spise.
น้องอาเล็ก
Spise, spise, spise. Spise, spise. Å, så spise, så spise, spise.
ให้แครอทอาเล็ก กิน
Å, så spise, spise, ja. Å, så spise, spise, ja. Njam, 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 njam.
กิน
Spise, spise, spise.
อาหารแล้วก็กง
Du er så flink å spise.
กงอาหารเขา
Tre epler. Nei, men det er tre gulrota. Oh my goodness! Oh my goodness.
วันนี้อากาศยังเย็นๆนะคะมีฝนปล่อยๆช่วงเช้า
Det er tre, ja. Njam, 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 njam.
ก็เลยยังไม่ได้ออกไปข้างนอก
<laughs> Det gir deg litt mat, vet du.
ฟ้ายังครึมครึม
Og hjelp.
ฟ้าครึมครึมยังไม่มีแดดนะคะ
Det er det så spiser du nok. Ai, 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 ai.
ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง
Da gjør det igjen for deg.
โคกนีเนาะ
Klokka er ti nå.
โอ้ปกติสิบโมงค่ะ ขอโทษค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยังอยู่บ้านกันอยู่เลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณค่ะ นานาชานอนชนบทนอร์เวย์ค่ะ